สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามีสูตรลับสูตรเด็ดจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ใครมีปัญหาหน้าดำ หน้าแห้งกร้าน แต่งหน้าไม่ติด ผิวหน้าลอกค่ะ เพื่อนๆค่ะ เรามีสูตรลับสูตรเด็ดค่ะวันนี้ เพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะ ผิวหน้าของคุณจะกลับมาชุ่มชื่น นุ่ม แล้วก็เรียบ แล้วก็เนียนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ด้วยสิ่งนี้สิ่งเดียวค่ะ เพื่อนๆ น้ำมันมะพร้าวค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ว่าคิมมีวิธีการดูแลผิวหน้ายังไงนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราต้องมีน้ำมันมะพร้าว แล้วก็อันดับที่สองก็คือเทน้ำมันมะพร้าวลงที่มือเรานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็แต้มตรงผิวหน้าเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องแต้มเยอะก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทาตรง ตรงนี้นะคะ ตรงสันมือเราตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะเราจะมาทำการนวดผิวหน้าเรานะคะ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับผิว แล้วก็เป็นการกระตุ้นนะคะ ต่อมน้ำเหลืองของผิวเราด้วยค่ะ เพื่อนๆ ผิวหน้าเราจะได้สดใสเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่าลืมทาตรงคอด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราวอร์มแล้วนะคะ อันนี้คือท่าแรกนะคะ อันนี้คือเป็นท่าของคิมเองนะคะ เพื่อนๆ คือเราทำทุกวันนะคะ เราก็จะนวดนวดคลึงๆ หลังจากที่เราใช้เป็นอุ้งมือนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้เป็นตรงหลังมือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ช่วยยกกระชับผิวหน้าเรานะคะ ให้ผิวหน้าเรา V shape ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ทุกท่าที่เราทำเราจะมาจบที่ตรงหน้าหูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมาจบตรงหน้าหูตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ อาจจะทำท่าละประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ อันนี้ นี่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ทุกท่าที่เราทำนะคะเพื่อนๆจะเป็นการเดน ต่อมน้ำเหลืองนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะช่วยให้ผิวพรรณเรา กระจ่างใสเลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราวอร์มไปแล้วนะคะ เราก็ จะเป็นการลิฟติ้งค่ะทีนี้ ตรงนี้นะคะก็คือใต้จมูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือใต้ตาค่ะทีนี้ ก็คือยกขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกท่านะคะเราจะมาจับที่หน้าหูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วอร์ม อีกรอบหนึ่งก็เป็นอันจบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่คือเป็นการ มาร์กหรือว่าเป็นการแก้ปัญหานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหา ผิวแห้งกร้าน ผิวลอก นะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ หรือว่าแต่งหน้าไม่ติดนะคะ หน้าลอกเป็นขุยเป็นแผ่นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะคะว่าครีมจะมีเคล็ดลับดีๆ สาระดีๆ ในการบำรุงผิวหน้าผิวกายนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ